นี่ครับ ส่วนทางสภ.ฉลุงนั้นก็ แน่นอนนะครับนี่นะครับหัวหน้าทีมสตาร์มันบวชใส่หมวกนะครับมนูนบางกุลำ วันนี้มนูนมองด้านหน้าและเปิดไปลุ้นด้านหน้า ไม่ผ่านทางควนกาหลงบอลจังหวะสองเก็บได้โดยบังอามาตอามาตาลุกาลูกนี้คล้องมามาด้านหน้ามีพื้นที่เอาละครับอาบาตอาบาตจ่ายไปโดนอาซิโดนอาซิแล้วจะจ่ายไปต่อไปให้กับทาง สิทธิพงศ์นะครับแต่ว่ามันยังไม่ผ่านมนูนโอ้มนูนมนูนเริ่มเกมก็ถือว่า เป็นคนคอยเบรกเกมบุกของทางควนกาหลงได้ ดีเลยนะครับมาดูน้องกุหลำแต่จอนก่อนจังหวะนี้ไปที่สิทธิพงศ์ยังบีบอภิสิทธิ์เข้าไปพัวพันอยู่แล้วนี้ยังไงอภิเปิดมาลุ้นด้านหน้าแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา เป็นจังหวะการลุ้นครั้งแรกของทางสี
มนูนมนูนเริ่มเกมก็ถือว่า เป็นคนคอยเบรกเกมบุกของทางควนกาหลงได้ ดีเลยนะครับมาดูน้องกุหลำแต่จอนก่อนจังหวะนี้ไปที่ สิทธิพงศ์ยังบีบอภิสิทธิ์เข้าไปพัวพันอยู่แล้วนี้ยังไง อภิเปิดมาลุ้นด้านหน้าแล้วเอาเลยเอาเลย อภิสิทธิ์เข้าไปพัวพันอยู่แล้วนี้ยังไง อภิเปิดมาลุ้นด้านหน้าแล้วเอาเลยเอาเลย
ตำรวจอนุพงศ์ดีนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กของทางควนกาหลงลูกนี้มานิดจะวางยาวมาด้านขวาบอลมันอยู่ที่บังบีดันบีดันสาลิปาแต่จับบอลลูกนี้ยาวไปย้อนกลับไปที่อาบาตอาบาตแล้วลุยเอาแล้วครับไปที่ที่ที่ตกเอาลูกนี้จบไงมันโอ้โหยางแข็งนิดให้ ตั้งแต่นั้นจะเป็นทางสุทธิพงศ์ยาบ้าสุทธิพงศ์ยก ติดกำแพงทางอนุชา
ตั้งแต่นั้นจะเป็นทางสุทธิพงศ์ยาบ้าสุทธิพงศ์ยก ติดกำแพงทางอนุชา
ผลกาหลงตุนสิทธิ์เปิดไปที่กลางสนามไอ้นี่เราไปลุ้นประตูแล้วแล้วเยี่ยมโอ้โหบอลมันเกือบจะ เกือบสะดุดอภิสิทธิ์โอ้โห โอ้ลูกออกมาเล่นก่อนยังมีตุนสิทธิ์เข้าไปกดดันไว้นะครับ เอาละบอลยังได้อยู่ที่อานิต อานิตไปที่บีดันบีดันเปิดมาใกล้ๆที่สมพรเอาละสมพรแต่แต่ว่ามันไม่ผ่านสุวรรณแล้วเจ้านี้สุทธิพงศ์ ไปที่บอลที่อามาดอามาดขอยอมแล้วไอ้นี่โอ้โหจังหวะนี้เอาแล้วมีสองตัวสราวุธสราวุธตีลงแล้วโอ้โห นิดมาที่สุอารุณทางขวาเอาละครับคนกาหลงจังหวะนี้ พอล้อมเหมือนเดิมนะครับไอ้ที่หลุดไปไหมเอาแล้วอาบัตเอาแล้วแต่ไปแล้ว โอ้ลูกนี้แต่ไปนั้นบอลมันเอาละ บอลที่สมพรไปที่อนุชาย้อนที่สมพรครั้งสมพรขอล็อกเจ้าเอาแล้วครับบอลที่มันโอ้ดีแล้วครับบอลที่จังหวะอารมณ์มันอ่ะแล้วเอาแล้วลูกนี้ยังไง โอ้โห บอลนั้นเกือบถึงทีนี้นั้นมีคู่ partner เป็น ทางธนวัฒน์นะครับปกติจะยืนกับดาบตำรวจยงยุทธนะครับในงานนี้แต่ว่าลูกนี้ศิริศักดิ์แล้วลูกนี้โอ้ โห จังหวะการขอลงส่งนะ
ธนวัฒน์นะครับปกติจะยืนกับ ดาบตำรวจยงยุทธนะครับ ในงานนี้แต่ว่าลูกนี้ศิริศักดิ์แล้วลูกนี้โอ้ โอ้
ยันซื่ออีกสองท่านแล้วครับ โอ้นับยันซื่อ อ่ะและลูกนี้ยังไงยังไม่ผ่านสมพรพวกยังมีสราวุธเข้ามาหัวก่อนบอลจะรับไปที่บางวันดีบางวันดีขอทางมา จ่ายมาที่ทางศีรศักดิ์โยกไปตรงกลางบอลมันยังไงอ๋อลูกนี้โอ้โห ผู้สาประตูแรกครับตอนนี้โอ้สนุกมากเลยนะครับบอลคู่แรกวันนี้บอกแล้วนะครับ ฮะ โอ้นะตอนนี้นะครับก็ มาแล้วครับสราวุธสราวุธสราวุธยกเอาแล้วลูกนี้เอาครับอาจารย์นักกินได้ยกของลูกนี้บอลไปที่อามาดอามาดเบเวลาอามาดตั้งบอลครับบานเปิดไม่ผ่านพิรัตขอเปิดอีกครั้งหนึ่งจะได้ทางที่จิพงศ์ เอาครับสุทธิพงศ์ท้ายของครึ่งเวลาแรกอนุชาเปิดมาลุ้นกลางแล้วบอลมันไม่ผ่านอารุณนะครับ แต่ย้อนยังกลับไปที่อนุชา มาที่สอนสมพรสมพรกลับมาที่บีดัน บีดันมาที่หมานวังหมานศิริศักดิ์โอ้ลูกนี้เอาแล้วครับเอาแล้วเป็นจังหวะไปแล้วอาริสลูกนี้ติดเครื่องแล้วอาริสลีลานนท์อาริสเปิดไปตรงกลางแล้ว เกือบจะถึงสันมานแล้วแต่ว่ามัน ไปที่อภิสิทธิ์แล้วอาจารย์แสงอาทิตย์ก็ให้สัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับตัวตำรวจภูธรจังหวัดแล้วครับตอนนี้นะครับท่านรองผู้บังคับการนั้นมาอยู่ชม เชียร์มันมาจากยันซื่อเยอะแล้วครับตอนนี้ทุบไป ที่คนกระลงสมาอุ่นไปบอดมันที่มนุนมานุนหัวตูมเดียวมาที่เอาแล้วครับบานศิริศักดิ์ไม่ได้จ่ายไปทางผู้กับตาธนาเอาแล้วครับปีตรงนี้แต่จังหวะแรกแล้วยังไงยังล็อกอยู่เอาแล้วครับล็อกอยู่ที่อภิสิทธิ์ก็ยังที่ล็อกยังสับเอาแล้วครับม้วนไปย้อนไปทางอนุชาแอนอนุชาก็ล็อกบอลมันไม่เป็นใจ โอ้มีหมายเลขสิบเจ็ดอ่ะครับบอลเล่นแล้วนะครับตอนนี้ไปที่อนุชาอนุชามาที่อาศิษอาศิษ มาที่ผู้กับตาธนาแล้วเห็นเอาแล้วครับตรงนี้จ่ายไปทางโอ้ลูกนี้ โอ้ทางอารมณ์มันถือว่าเตะคอนเนอร์โดยทางอนุชา อนุชาวางไปโอ้โหอะไรจังมาถึงมนุษย์ โอ้บอลมันเหินไปหน่อยครับมนุษย์ลุ้นทำประตูของทางคนกระหลงบ้างครับเปิดมาตรงกลางแล้วบอลมันยังไงโอ้โหบอลมันถึงกับจะครับแล้ว โอ้บอลที่ทางบางกอกเนียนพูดกลับมาตอนนี้อีกครั้งหนึ่งไปเปิดกลับมายังไม่ผ่านทางสอนสมพรบอลโซมาอูน อานิดดึงบอลไว้จังหวะนี้แล้วจ่ายไปที่กลางที่อนุชาอนุชา เอาครับจ่ายมาที่นี่แหละครับสุทธิพงศ์มาที่ โอ้สิทธิพงศ์ครับเอาครับไปยังไงถือว่าสนุกแน่นอนทั้งสองคู่ รถติดไม่ใช่ตั้งด่านแล้ววันนี้นะครับแฟนๆของสภ.เมืองตูนครับออกมาฉลองการทำประตูของซุปเปอร์สตาร์บัญชาหวันสู่แล้วครับเอาแล้วเกมกลางสนามต่ออยู่ที่สิทธิพงศ์จ่ายไปจ่ายไปทางนาสิทธิ์โอ้มีมาดูนเข้ามากดดันมาดูก็มาปั๊มไว้ครับมาดูนหวังกุลามเลยครับผม โอ้นึกว่ามันจะมาภาคด้วยบรรยายด้วยได้นะครับมีไม้ว่างอีกหนึ่งไม้นะครับวันนี้ไม้สองไปเตรียมตัวเล่นเลยครับรับแจ้งจากฝ่ายจัดนะครับคู่สองคู่สองนี่อ่ะลูกนี้เลยอาริสลูกนี้ใจจริงสักไป เอาละครับประตูแรกของเกมนี้ก็มาแล้วนะครับโอ้โห
ครับมีไม้ว่างอีกหนึ่งไม้นะครับวันนี้ไม้สองไปเตรียมตัวเล่นเลยครับ รับแจ้งจากฝ่ายจัดนะครับคู่สองคู่สองนี่อ่ะลูกนี้เลยอาริสลูกนี้ใจจริงสักไป รับแจ้งจากฝ่ายจัดนะครับคู่สองคู่สองนี่อ่ะลูกนี้เลยอาริสลูกนี้ใจจริงสักไป
ทางจ่าสิบตำรวจนะครับอาริสลีลานนท์นะครับโอ้โห บอลออกข้างทุ่มต่อมาที่ฮาริมเอาละครับฮาริมฮาริมย้อนมาที่อภิสิทธิ์ไปตรงกลางที่สุพงศ์จะพลิกแต่ไม่ผ่านอาซีอาซีจ่ายมาลูกนี้บัต บอลมันปั๊มบอลกันอยู่เอาละครับบอลจะมีอาริสเอาอีกแล้วครับอาริสแตะไปจังหวะนี้แล้วไงอาริสเอาละครับแล้วซัดไปที่ จังหวะการหลุดเดียว
อาซีอาซีจ่ายมาลูกนี้บัต บอลมันปั๊มบอลกันอยู่เอาละครับบอลจะมีอาริสเอาอีกแล้วครับอาริสแตะไปจังหวะนี้แล้วไงอาริสเอาละแล้วซัดไป เจ้าไง อาริสเอาละ ซัดไป
อาริสนะครับโอ้เกือบใส่สกอร์ที่สองนะครับฉลุงเป็นจ้าเอาบอลมาที่สุทธิพงษ์ยาบ้าสุทธิพงษ์เก็บบอลไปได้แล้วย้อนกลับมาที่อาลีอาลีไม่ทางดนอาซีดนอาซีมาที่สุทธิพงษ์เอาแล้วครับลูกนี้ได้ลุ้นเปิดมาอาลีเลยปากกอนี่บอลนั้นเข้าเดน หวดเปิดมายาวๆจ่ายทางอาริสเอาละครับอาริสเอาบอลลงแล้วก็มีธนวัฒน์ยังได้อยู่เอาละครับ อาริสนะครับ อาริสลุนเปิดไปให้ทางทางหมานศิริศักดิ์บังหมานศิริศักดิ์ลูกนี้ข่าวใจขอลองหนึ่งต่อหนึ่งไหมจะขอลองวัดไหมเอาแล้วบังหมานศิริศักดิ์แล้วจ่ายไปอาริสเอาแล้วยังได้อยู่อาริสลูกนี้จะเข้าซ้ายแล้วจะได้สับแล้วก็ยิงโอ้
หมานศีรษะลูกนี้ข่าวใจขอลอง หนึ่งต่อหนึ่งนั้นจะพอลงวัดไหมเอาละครับลงมาศิริศักดิ์แล้วจ่ายไปอาริสเอาละครับยังได้อยู่อาริสลูกนี้จะเข้าซ้ายแล้วยังไงสับแล้วก็ยิงโอ้โห
เป๊ะนะครับสปท่าแพแล้วก็บอลีเป๊ะนะครับในคู่ที่สองนะครับความพลาดเหมือนกันแล้วครับใครชนะนั่นก็ถือว่าเข้าสู่รอบรองครับวันนี้ฟุตบอลทั้งสองคู่ถือว่าสำคัญแล้วครับบอลจังหวะนี้อาลิมยกมาเอาแล้วยังไม่ผ่านทางสันมานบอลยังอยู่ที่ฉลุงเอาครับเป็นจังหวะการตัดเข้ามาทางสุพรเติมมาที่มานศิริศักดิ์ เรายังย้อนมาที่บางวันดีเอาแล้วบางวันดีบางวันดียังไงบางวันดีมีผู้กับออกตัวไปแล้วเอาละครับลูกนี้ใบหลำนะครับใบหลำแล้วผู้กับทาธนาเอาละครับลูกนี้จะได้ลูกเดียวตัวไว้ผู้กับทาธนาแล้วอยู่นี่แล้วยิงเลย จังหวะไปสับ โอ้บอล
บางวันนี้มีผู้กับออกตัวไปแล้วเอาละครับลูกนี้ใบหลำนะครับใบหลำแล้วผู้กับทาธนาเอาละครับลูกนี้จะได้ลูกเดียวตัวไว้ผู้กับทาธนาแล้วอยู่นี่แล้วยิงเลย จังหวะไปสับ โอ้บอลผู้กับทาธนาแล้วอยู่นี่แล้วยิงเลย
ครับสาวุธมองด้านหน้าแล้วใจอามาแล้วบังอามาตรงนี้จังไหมเอาแล้วอาจารย์นี้บังอามาจังไหมวันนี้แล้ว โอ้โห โอ้ อารมณ์ยังยึกยักมาทางซ้ายที่สวัสดิ์ของธนวัฒน์ธนวัฒน์จอกล็อกหลอก ตรงกลางให้บังนิดบังมานิดเอาไปริบโอ้โหจังหวะเสียฟ้าของทางแสงอาทิตย์นั้นเช็คความพร้อมแล้วก็ให้สัญญาณได้เล่นสูติพงศ์เปิดไปเลย โอ้โห ลูกนี้ถือว่า
แสงอาทิตย์นั้นเช็คความพร้อมแล้วก็ ให้สัญญาณได้เล่นสูติพงศ์เปิดไปเลย โอ้โห
เอาละครับเกมวันนี้สนุกมากเลยผู้กับตาตนาเปิดไปได้อาริสเอาละครับดันแดนหน้านั่นถือว่าวางตัวผู้เล่นมาที่อาริสเลียนนเอาแล้วลูกนี้บอลมันไม่รับนะครับมาจากเส้นเดนแต่ตัวเองบอลที่ผู้กับตาธนาลูกนี้ดึงผู้เล่นไว้แล้วก็จ่ายย้อนมาที่บางวันดีบางวันดี ที่อาริสนะครับ อาริสนะครับอาริสจ่ายลูกนี้ไปบางวันดีเอาละครับบอลบางวันดีแตะลูกนี้โอ้โหไม่ไม่มีปัญหาอาจารย์บอกว่าอาจารย์ได้ที่บางบีดันบีดันหวดมาที่แอนแอนอนุชาเอาละครับยังได้อยู่เอาละใบฟ้าครับตรงนี้เป็นจังหวะฮาลิมฮาลิมยกไปแล้วบอลไปถึงตรงนู้นเอาแล้วยังไงนี่แล้วไป โอ้ บอลมันไปถึงทางอับดุลก็ดีนะบังอับดุลครับมีตัวพื้นที่เหลือเยอะแล้วครับทางซันมานไปแล้วเอาแล้วยังไปได้อยู่ซันมานสุธิพงศ์ไปเปิดไปหน้าประตูแล้วบอลมันหลุด มา ไม่ถึงครึ่งครับนะครับ ยังติดอยู่ที่เสาสมพรมนุษย์ยังโอ้โหเสาสมพรยังได้อยู่เอาละบอลอยู่ติดอยู่ที่ทางสอดุษฎีดุษฎีมาที่บังมานิดยกเอาละตอนนี้ไปที่บังอามาดเอาละตอนนี้บอลข้ามหลังไปอามาดยิงโอ้โห ก็ยกมาที่ราศีนะครับโอ้โหคู่หูจากยันซื่อครับบอลมาที่ทางผู้กำกับธนาเอาละครับกัปตันนาครับบอลไปแล้วก็สาบขวามาขวามาขวาเอาละสันมาต้องวิ่งนะต้องวิ่งนะลูกนี้ผู้กระจายให้เร็วต้องวิ่งโอ้โห เหมือนเป็นสุอารมณ์เปิดไปลุ้นด้านหน้าไปที่อาบาดไม่ผ่านมานุ่นเอาละเก็บเก็บยังไม่ผ่านมานุ่นครับโอ้มานุ่นวันนี้ก็เบิดเดินแบบที่มาอุดจังหวะเลยเอาละครับแถมยังไง หมดเวลาการแข่งขันแล้วครับโอ้โหในคู่แรกของเราวันนี้นะครับ